สวัสดีครับวันนี้วันที่ 12 เมษายน 2568 นะครับ วันนี้เราจะมา ดูเรื่องการเปลี่ยน โฉมนะครับ สมมุติถ้าเกิดว่าใครมีตัว Land Rover Series 2 อยู่นะครับ ซึ่งตัว Series 2 เนี่ย อันนี้เป็นรถของยี่ห้อ Boom Racing นะครับ ดูว่าเราจะดูว่า Series 2 กับ Series 3 มีอะไรต่างกันบ้างนะครับก็คือ 1 อันดับแรกนะก็คือตัวไฟนะครับไฟด้านหน้าเนี่ย ตัวซีรีส์2ก็จะเป็นจะเรียบๆนะครับก็จะมีไฟแค่ไฟเลี้ยวนะครับสองฝั่งนะครับ1นะครับ ซึ่งถ้าเป็นซีรีส์3ก็จะเป็นไฟแบบนี้นะ ก็จะมีไฟอยู่ตรงนี้2ก็คือกระจังหน้าครับกระจังหน้าตัวซีรีส์2ก็จะเป็นแบบตะแกรงลวดอย่างนี้นะครับแล้วก็ตัวตำแหน่งไฟหน้าเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้2อันนี้นะครับ ซึ่งซีรีส์3ก็จะเป็นแบบนี้ ตัวไฟก็จะอยู่ตรงตำแหน่งนี้2อันนี้นะครับตะแกรงก็จะอยู่ยุบเข้าไปตรงนี้เหมือนกันครับลักษณะการยุบเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวแผ่นข้างหน้านี่นะครับแผ่นที่จะวางตัวตะแกรงเนี่ยตรงนี้มันจะทึบๆนะครับสำหรับซีรีส์3เนี่ยมันก็จะโปร่งๆนะครับแล้วจะมองเห็นพวกหม้อน้ำหรือว่าเครื่องอะไรตรงนี้นะก็จะต่างตรงนี้นะหนึ่งนะครับนี่คือด้านหน้านะครับส่วนฝากระโปรงเนี่ยก็มีความใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็ตัวกระจกหน้าเหมือนกันนะครับตัวโครง แต่ว่าตัวนี้เป็นตัว Station Wagon นะครับก็คือมันก็จะมี ด้านหลังด้วยนะครับ เป็น เบาะนะครับภายในเหมือนกันนะครับเบาะคอนโซลภายในมี3เบาะเหมือนกันครับแต่ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวเต็มนะครับตัวเต็ม ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นตัวซีรีส์2เนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้ คือเบาะภายในเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะมีห้องโดยสารแบบนี้และข้างท้ายก็เป็นกระบะนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปลี่ยน2เป็น3เนี่ย มันจะต้องซื้ออะไรบ้างนะครับ ก็คือ1นะ1ก็ตัวนี้ รหัสก็คือ BIX 02308นะครับตัวนี้เนี่ย มีอะไรบ้างก็คือ1จะมีกระจังอยู่ครับกระจังหน้าแล้วก็พวกกรอบไฟนะครับข้างหน้าเนี่ยกรอบไฟ ซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นตัวซีรีส์2เนี่ยเราก็สามารถที่จะแกะ กรอบไฟออกนะครับแล้วก็ใส่ ตัวกรอบไฟตรงนี้ให้เป็นซีรีส์3ได้นะครับ รวมทั้งตัวกระจังหน้านี้ด้วยนะครับสามารถแกะได้นะแล้วก็ตัวแปะตัวเนี้ย ตัวที่เป็นพื้นสำหรับที่จะแปะตะแกรงครับก็เปลี่ยนตัวนี้ มันก็จะเป็นแบบนี้นะ เราจะเปลี่ยน2เป็น3ใช่ป่ะอันดับแรกมันเป็นแบบนี้นะครับนี่คือตัวนี้ราคา790 บาทครับตัวกระจังหน้าพร้อมชุดไฟนะครับ เดี๋ยวอธิบายเพิ่มนิดนึงก็คือตัวเนี่ยโดยปกติหน้ามันจะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ย มันก็จะสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้นะมันก็แค่เอาตัว พลาสติกก่อไฟหน้ามาปิดเข้าไปนะครับ แล้วก็จะกลายเป็นซีรี่ย์ 3เลยนะครับ อันดับต่อไปที่จะต้องมีก็คือ ตัว สมมุติถ้าเกิดว่าเราอยากจะอันนี้ในส่วนหน้าเนี่ย ก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าต้องดูว่าถ้าเกิดไฟเก่าใช้ไม่ได้เนี่ยมันก็จะมีชุดแผงไฟนะครับ ชุดแผงนี่มันจะมีไฟหน้า2อันแล้วก็มีไฟพวกไฟกลมๆเป็นไฟเลี้ยวไฟหรี่นะครับ ด้วยนะครับและในแผงนี้ก็จะมี กระจก หน้ากระจกหลังแล้วก็ตัวกระจกข้างๆนะครับแล้วก็พร้อมกับตัวโค้งๆกระจกโค้งนะครับนั้นเนี่ย สมมุติถ้าเกิดว่าท่านอยากจะทำ3นะครับเป็น2เนี่ยก็ต้องมีชุดนี้นะครับ แล้วก็นี้ก็คือรหัส BRX 02309นะครับตัวนี้ ถ้าจะต้องมีนะ แล้วก็ถ้าอยากทำเป็นแบบนี้เลยนะก็ตัวหัวนี้ครับ ตัวหัวนี้เป็นหัวเปล่าๆนะครับกระจกเราก็จะใช้ชุดนี้ ตัวหัวเปล่าๆเนี่ยเป็นหัวห้องโดยสารในหลังคานี่ BRX 02303นะครับ แล้วก็ต้องมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับซึ่งเป็นตัวปิดด้านหลังนะครับ ก็คืออันนี้ เนี่ยตัวปิดด้านหลังตรงนี้นะครับ ก็คือ รหัส BRX 02387นะครับอีกหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็อะไรอีก แล้วก็ตัวนี้ ตัว ปิดเปิดกระบะหลังตัวนี้นะครับตัวนี้ ซึ่งถ้าเกิดเป็นซีรี่ย์ 2เนี่ย มันจะทำมาเป็นแบบนี้ นี่ถือช่องนี้เท่ากันนะครับช่องนี้เท่ากันแต่ว่าของเขาถ้าเป็นตัว Station Wagon เนี่ยมันก็จะปิดขึ้นมาถึงข้างบนเลยนะครับถ้าเกิดเราอยากจะทำให้เป็นรถกระบะเนี่ยก็จะต้องซื้อแผงนี้ แผงอันนี้ซึ่งอันนี้เนี่ยจะมีประตู4บานเลยนะครับ BRX 02310 นะครับ ราคา 790 บาทนะครับ มีประตู 4 บานนะ ก็เป็นประตูสำหรับ 4 บานก็คือเป็นประตูสำหรับใส่หัวแบบนี้นะครับ หรือว่าจะถ้าเกิดว่าเราประหยัดนะครับ เราอยากจะให้เป็นซีรี่ย์ 3 โดยที่ไม่ต้องมีหัว เราก็จะประหยัดตัวนี้ไปนะครับ ก็คือตัวนี้ ตัวหัวแคปซูลนี้นะครับ แล้วก็ตัวฝาปิดด้านล่างนะครับ เราก็จะทำเป็นตัว เปิดประทุนเลย อันนั้นก็จะประหยัด 2 อันนี้ไปอีกนะครับ ก็ลงไปอีกประมาณ 1,800 นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ประมาณนั้นที่จะต้องประหยัด แล้วก็ที่อาจจะต้องเพิ่มก็คืออาจจะเป็นชุดน็อตครับ ชุดน็อตสำหรับ body เผื่อว่าของเดิมคลายออกมาแล้วหัวมันอาจจะ เสียนะครับ ก็ BRX 02333 ราคา 490 บาทนี้ก็คือจะเป็นน็อตของ body ทั้งเซตเลยนะครับ แล้วก็ต่อไปสุดท้ายนะครับ ก็ ตัวซีรีส์2เนี่ยกระจกมันจะเป็นแบบกลมนะครับ สามารถที่จะติดข้างหน้านี้ก็ได้ หรือว่าตรงข้างๆนี้ก็ได้นะครับ ถ้าท่านอยากจะเป็นซีรีส์3นะครับ ก็มันจะเป็นกระจกเหลี่ยมครับตัวนี้ กระจกเหลี่ยมก็สามารถที่จะติดตรงนี้ก็ได้ หรือว่าติดข้างหน้านี้ก็ได้ แล้วแต่ชอบนะครับ ตัวนี้ก็ BRX 02317 ราคา 290 บาทนะครับ ก็ อันนี้เป็นตัวเลือกนะครับสำหรับท่านที่อยากจะ เปลี่ยนโฉม สมมติเล่นๆไปแล้วเอ๊ะเบื่อแล้วอยากจะเปลี่ยนจาก2จะรถ station wagon เนี่ยเต็มๆอยากจะเป็นกระบะบ้าง แล้วก็เปลี่ยนหน้าให้เป็นซีรีส์3เนี่ย โดยที่ใช้แชสซีเดิมทุกอย่างมันเหมือนกันนะครับ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้เลย แต่ผมรวมๆแล้วเนี่ยราคาประมาณสัก 4,400 บาทนะครับ โดยประมาณนะครับ ซึ่งถ้าเป็น body เต็มๆก็น่าจะสัก 5,000 กว่าบาทนะครับ ก็แล้วแต่นะครับเผื่อแบบว่าท่านเป็นทางเลือกสำหรับการที่จะ ปรับเปลี่ยนนะครับ ตัว รถ BRX 02 นะครับซีรีส์2กับซีรีส์3จาก Boom Racing นะครับ นี่ก็เอามาคุยให้ฟังนะครับว่า ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามช่องทางของเรานะครับ ในเว็บไซต์นะครับ เราก็มีเว็บไซต์ชื่อ RC Scale Thailand นะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดสินค้า แล้วก็ ที่รายละเอียดที่เป็นภาษาไทยได้ในเว็บเรานะครับ แล้วก็ตัวเพจ Facebook นะครับก็ชื่อ RC Scale Thailand นะครับท่านก็สามารถที่จะสอบถามสินค้าเพิ่มเติมมาใน Inbox ในเพจ Facebook ได้นะครับ หรือว่าสอบถามมาใน Line นะฮะ Line ผมก็ ID Line HD Alien นะครับ เดี๋ยวเราจะส่งรูปแล้วก็พูดคุยเพิ่มเติมในแชทนะครับต่อไปนะทั้ง Facebook ทั้ง Line เลยนะครับ หรือว่า Line แอดก็มีนะครับ @RC Scale Thailand นะครับใครถนัดแบบไหนก็จัดแบบนั้นเลย แล้วก็ใน Shopee นะครับ Shopee ก็ราคาจะสูงกว่าตัวในหน้าเว็บ 20%นะครับ เป็นค่าการตลาดของ Shopee นะครับ Shopee ก็มีอาจจะต้องดูว่ารหัสสินค้าอะไรแล้วก็เข้าไป search ดูนะครับ ใน Shopee ร้านเราก็ชื่อ RC Scale Thailand หรือว่า Xtergy นะครับ ก็ลอง search ดูนะครับ แล้วก็ใน Instagram ก็ RC Scale Thailand เหมือนกันนะครับ แล้วก็ YouTube นะครับ YouTube เนี่ยเรามีวิดีโอผมว่าน่าจะเป็นร้อยเลยนะ ของ YouTube นะครับ เพราะก็พยายามจะรีวิวสินค้า ทุกอย่างเท่าที่มันสามารถจะรีวิวได้นะครับทยอยทยอยรีวิวไปเรื่อยๆนะครับ YouTube ก็ RC Scale Thailand เหมือนกันนะครับ หรือว่าท่านที่อยากจะเข้ามาชมสินค้านะครับ ก็เข้ามาโทรมานัดก่อนนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0814911989 ครับผมเอครับ สวัสดีครับ